สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปทุกผู้ทุกคนกะสำบายกันดีบ่จ้ามื้อนี้กะมาหาพี่ของน้องจ้ะหลังจากที่ห่างหายไปประมาณ สามสี่ มื้อเนาะพี่น้องก็บ่ได้ลงคลิป อืม เพราะว่าบ่มีคลิปอิหยังสิลงจ้ะพี่น้องอืมจักสิลงคลิปอิหยังแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเรื่องเครียด <laughs> มีเรื่องเครียดอยู่ที่ทำงานเนาะเป็นเรื่องข้อสอบ อืมแล้วก็กำลังศึกษาข้อมูล ไอ้ที่จะรอไปสัมภาษณ์กรีนการ์ดแน่พี่น้องแล้วก็ศึกษาข้อมูลที่จะกลับไทยเนาะศึกษาข้อมูลของสามีว่าจะทำวีซ่าอะไรยังไงพี่น้องก็เลย มีเรื่องเครียดๆหลายเรื่องจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้มาทำคลิปเนาะสู่พี่น้องมามื้อนี้มีโอกาสจ้ะพี่น้อง <laughs> ว่างมื้อนี้ก็หยุดเป็นมื้อหยุดก็เลยได้มาถือโอกาสมาหาพี่น้องตอนนี้ก็สิบสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่จะห้าทุ่มแล้วพี่น้อง อืม ทางอเมริกาเนาะจะห้าทุ่มแล้วก็กินข้าวเพิ่งแล้วจ้ะอืมแต่บ่ได้ทำคลิปดอก กินข้าวเพิ่งแล้วตะกี้นี่ กินข้าวดึก เพราะว่า กินบ่เป็นเวลาน่ะพี่น้อง อืม กินบ่เป็นเวลาหิวยามใดก็กินยามนั้นลางเทื่อก็ตื่นขึ้นมากินตีสามก็มีจ้ะ อืม ตื่นขึ้นมากินข้าวตีสามตีสี่กลับไปนอนต่อก็มี หิวยามใดก็กินยามนั้นว่าซั่นเถาะอืมมื้อนี้อากาศหนาวพี่น้องมื้อนี้อุณหภูมิอยู่ที่สององศาณตอนนี้จ้ะอืมสององศากะ อยู่ในบ้านบ่หนาวเด้บ่หนาวแต่ก็ใส่เสื้อแขนยาวจั่งซี้ล่ะอยู่เบิดมื้อเบิดวันแต่ว่ามันไม่ถึงถึงกับหนาวมาก เพราะว่ามันลมมันบ่เข้าเนาะมันบ่มีช่องแอร์ช่องลมให้เข้ามันก็เลยอุ่นน่ะ อืม ถ้าออกไปข้างนอกบ่ได้ล่ะพี่น้องโอ้ยหนาวจนสั่นจ้ะออกไปข้างนอกนี่แบบขนาดสามีเปิดประตู อากาศมันเข้ามาข้างในก็ยังแบบโอ้โหไม่ได้ต้องคว้าผ้าห่มมาห่มเลยจ้ะหนาวหลายสององศา ช่วงนี้ก็กำลังหนาวพี่น้อง อันอุณหภูมิอยู่นี่ติดลบสูงสุดต่ำสุดเนี่ยติดลบต่ำสุดต่ำสุดลบสามองศา อืม แต่ว่าไม่มีหิมะจ้ะ เมืองที่ข้อยอยู่นี่บ่มีหิมะ มีก็มื้อเดียว ปีที่แล้วก็มีมื้อเดียวโผล่มาเนาะ ปีนี้คือสิบ่มีดอกคือ อืมก็มานั่งเว้าอยู่ในครัวพี่น้อง <laughs> มานั่งเว้าอยู่ในครัวเพราะว่าไฟมัน มันแบบว่าตรงนี้คือ ไฟมันชัดเจนที่สุดแล้ว อืม ไฟในครัวมันจะเป็นไฟหลอดยาวคือบ้านเฮาหลอดยาวแล้วก็สองหลอด ถ้าเป็น อันเห็นบ่อยู่ข้างหลัง อืม ข้างหลังนี่มันจะออกเป็นเหลืองๆถ้าเขาไปนั่งรออยู่ข้างหลังนี่ ภาพจะออกมาเป็นเหลืองๆแล้วก็ห้องนั่งเล่นก็จะเป็นเหลืองๆ ที่นอนก็จะเป็นเหลืองๆมันมันมันบ่แม่นหลอดไฟยาวมันเป็นหลอดไฟโปะ อืมจั่งซี้มันก็เลยเป็นเหลืองๆก็เลย ภาพมันออกมาบ่ชัดข้อยก็เลยมานั่งเว้าอยู่ในครัว เอา เออ แล้วจ้ะมื้อนี้อั่น สิมาเว้าเรื่องอันอันนี้ล่ะจ้ะอืมสิมาเว้าเรื่อง กลับไทยเนาะเว้าเรื่องกลับไทยคือว่า คุยกันตกลงกับสามี แล้วว่าสถานการณ์โควิดหลายๆคนก็สิว่าสิมาอีหยังช่วงนี้สิกลับมาเฮ็ดอีหยังอยู่เมืองไทยเฮาก็แย่โควิดมีแต่คนสิหนีอยากไปอยู่เมืองนอกช่วงนี้อืมหลายๆคนก็มาดราม่าเนาะเรื่องว่าข้อยสิกลับไทยจ้ะพี่น้องอืมก็เลยสิมาเว้าสู่พี่ๆน้องๆฟังว่า อยู่ที่ไหนก็มีจ้ะโควิดอยู่ที่ไหนก็มีหมดทั่วโลกมีทั่วโลกอืมช่วงนี้คือว่า ไม่มีที่ไหนที่จะปลอดจากโควิดถึงข่อยบ่กลับไทยถึงข่อยอยู่นี่ก็มีคือกันจากโควิด ข่อยเลือกที่จะกลับไทยช่วงนี้คือว่าข่อยชอบที่ว่ามันเงียบอืมมันเงียบจ้ะข่อยบ่มักวุ่นวายว่าซั่นเถาะไม่ชอบวุ่นวายถึงแม้ว่าเศรษฐกิจจะเป็นแบบนี้ก็บ่เป็นหยังจ้ะพี่น้องอืมก็บ่ได้ซีเรียสตรงจุดนี้คือว่าข่อยชอบความเงียบความสงบ ก็ ย้านอย่างเดียว ย้านย้านเขาปิดประเทศอืมย้านเขาปิดประเทศย้านเมืองไทยปิดประเทศ เพราะว่าโควิดมันก็ระบาดหนักเนาะอยู่เมืองไทยก็ ถ้ามันบ่ปิดก็จะได้กลับ ไม่เดือนหน้าก็เดือนมีนาจ้ะอืมว่าตกลงกับสามีเรียบร้อยแล้วว่าเออ เรากลับกันดีกว่าอืม จะกลับ ไปอยู่หลายเดือนอยู่พี่น้องอืมหลายเดือนอยู่ คือว่าเราอยากไปพักผ่อนนะพี่น้องอืมเราอยากเราอยากไปพักผ่อนแบบว่า ช่วงนี้ว่าซั่นเถาะอืมแบบว่าเครียดกับการทำทำการทำงาน แล้วก็อยู่นี่บ่ได้มีภาระผูกพันอิหยังอะพี่น้องอืมถือว่าข้อยก็บ่ได้มีลูกมีเต้าเรียนหนังสืออยู่นี่แล้วก็ บ้านเราก็บ่มีจ้ะเราสามารถไปไหนก็ได้อืม แล้วก็คุยกันวางแผนกันตกลงกันว่า ถ้ากลับมาบางทีก็จะย้ายเมืองย้ายรัฐอยู่เนาะคือว่าไปนี่คือว่าก็ลาออกจากงานทั้งคู่ไปพักผ่อนสมองจ้ะพี่น้องอยู่เมืองไทยจัก ห้าเดือนหกเดือนเนาะก็ระหว่างที่พักผ่อนนี่ก็ ก็บ่แม่นว่าสิไปอยู่ใช้เงินบ่แม่นว่ารวยจ้ะบ่แม่นว่ามีเงินสิใช้ไปมื้อๆไปพักผ่อนคือไปโดนแท้เนาะ ก็จะมาอธิบายสู่ฟังคือว่า ช่วงแรกๆก็คือว่าเออไป พักผ่อนไปเปิดโลกกว้างไป รีแลกซ์อืม สำหรับข้อยนะบัดทีนี้จัก บ่ถึงเดือนดอกพี่น้องอืมแต่ว่ากักตัวมันก็เป็นสิบสี่มื้อแล้วเนาะ <laughs> กักตัวก็ครึ่งเดือนแล้วก็หลังจากที่ประมาณเดือนหนึ่งก็จะ หาทำอะไรนิดหน่อยพอมีรายได้จ้ะพี่น้องอืมพอมีรายได้มาเสริมบ้างนิดนิดนิดหน่อยหน่อยก็ยังดีเนาะดีกว่าเราสิไปใช้เงินในกระเป๋าเจ้าของออกไปแต่ละ มื้อละบาทสองบาทใช้ไปทุกมื้อใช้ไปทุกมื้อว่ามีรายได้เข้ามา มันก็หมดจ้ะพี่น้อง อืม แล้วก็บ่แม่นว่าจะไปหาอาชีพที่มีเงินทำเงิน มีรายได้ดีที่ไทยบ่ได้คิดแบบนั้นจ้ะพี่น้องข้อยคิดแต่ว่า คือไม่อยากจะใช้เงินในกระเป๋าตัวเองให้มันหมดไป รายได้เข้ามาวันละห้าบาทสิบบาทก็ยังดี ยังดี ได้มื้อละห้าบาทสิบบาทก็ยังดีที่เราควักเงินในกระเป๋าตัวเอง ทยอยจ่าย ทยอยจ่ายทั้งเราทั้งที่เราไม่มีรายได้อะไรเข้ามาเลยสักบาทมันก็คิดแบบนี้ อืม นั่นละมาอธิบายสู่ฟังเนาะ เพราะว่าบ่อยากให้มีดราม่าเนาะ บางคนก็ว่าสิมาเฮ็ดหยังเศรษฐกิจเมืองไทยแบบนี้สิมาหางานอีหยังเฮ็ดผู้ใดก็ตกงานกันเยอะแยะ อืม อันนี้คือว่าเราไปในแบบกึ่งพักผ่อนน่ะพี่น้องบ่ได้หวังว่าไปแบบว่าหาอาชีพทำรายได้ทำเงิน อืม ในช่วงพักผ่อนคือว่าอยากมีรายได้เข้ามาบ้าง คือว่าอยากให้สามีไปพักผ่อนจ้ะ อืม ไปพักผ่อนสมอง พักพักผ่อนร่างกายเนาะ นั่นล่ะก็เลยอยากจะหาอาชีพเสริมมาอยู่ในมาในระหว่างที่อยู่เมืองไทยห้าหกเดือนนี่เนาะกะว่าไปไปกักตัวนี่ก็ยอมจ่ายเป็นหยังคือพากันยอมจ่ายราคาแพง เออ ก็คือที่บอกไปล่ะพี่น้องก็ข้อยกับสามีก็คือว่าตกลง คือว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องจ่ายค่ากักตัว เพราะว่าเราจะไปพักผ่อนอยู่แล้ว อืมเราจะไปพักผ่อนอยู่แล้ว แล้วก็เราบ่แม่นว่าเราสิฟ้าวไปแล้วฟ้าวกลับมาจ้ะพี่น้อง คือว่าเราไปอยู่ในระยะยาวไปพักผ่อน สิบสี่ วันก็ยอมจ่ายจ้ะพี่น้องยอมจ่ายยอมเสียไปเนาะเพราะว่าเราไประยะยาวไปพักผ่อน อืมก็บ่เป็นหยังเนะอันนี้ก็เขาทำแบบวางนโยบายมาแบบไหนก็ทำตามกฎเขาให้มันถูกต้องก็ดีแล้วจ้ะพี่น้อง อืมก็ยอมยอมที่จะจ่ายค่ากักตัวเนาะก็ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอันเรื่องวีซ่าให้สามีจ้ะว่าจะให้สามีแบบขอขอที่นี่มันจะง่ายกว่าขอที่เมืองไทยเนาะคือว่าสามีเนี่ยก็เคยไปอยู่ครั้งหนึ่งคือวีซ่าท่องเที่ยวท่องเที่ยวนั่นก็อยู่ได้บ่กี่มื้อดอก ก็เลยจะยื่นขอเป็นวีซ่าแบบติดตามภรรยาไทยที่นี่เนาะก็สิอยู่ขออยู่แบบปีหนึ่งนั่นล่ะอืมแต่ว่าก็สิกลับมาก่อนอยู่จ้ะอืมยื่นที่นี่มันบ่ถึงอาทิตย์เด้อจ้ะก็ได้วีซ่ามันง่ายบ่คือยื่นอยู่เมืองไทยเรามันก็สิยากแหน่เนาะอยู่นี่ก็ง่ายง่ายมากๆจะยื่นวีซ่าแล้วก็มันก็สิยากนำแต่เอกสารที่จะกลับไทย แต่ว่าถ้าเราศึกษารายละเอียด แบบอย่างชัดเจน อืม ศึกษารายละเอียดมันบ่ได้ยากเลยพี่น้อง อืม คือกันกับเฮ็ดวีซ่ามานี่ล่ะ คือกันกับข้อยเฮ็ดวีซ่า เค วัน มานี่ล่ะ แฮ่งยากกว่านี้จ้ะ มันก็ยังผ่านมาได้ มันก็ยังผ่านมาได้ ข้อยบินมาผู้เดียว ข้อยขึ้นเครื่องมาสี่ สี่ครั้ง สี่ลำ ข้อยก็ยังมาได้ มันไม่ได้ยากจ้ะ มันไม่ได้ยาก แค่เอกสาร แค่ เออ แบบเราทำตามขั้นตอนเขาเนาะ เราทำตามขั้นตอนเขา ก่อนที่เราจะเดินทางกลับไทย แค่เอกสารบ่กี่อย่างก็บ่ได้ยากจนเกินไปจ้ะพี่น้องก็ถือว่าง่ายอยู่เนาะ ถ้าเราทำตามกฎทำตามระเบียบระเบียบศึกษาข้อมูลอย่างชัดเจน มันไม่ได้ยากไปเกินกว่าความสามารถของเราพี่น้อง ผู้ใดก็ว่าโอ้ยมันยุ่งยาก มันรำคาญ สิกลับไปอีหยังจั่งซั้นจั่งซี้ นั่นล่ะสำหรับข้อย ทุกอย่างคือข้อยคิดว่าทุกอย่างมันไม่ได้ง่ายสำหรับข้อยพี่น้อง ถ้าข้อยจะลงมือทำแล้ว อืม นั่นล่ะแล้วจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้จ้ะ เดี๋ยวคลิปเว้าโดน คลิปมันจะยาวส่ำนี้สิบนาทีเนาะ ก็ยาวไปแล้วเนาะ มาพ้อกันในคลิปหน้าค่ะ เดี๋ยวมีอะไรคืบหน้าจะมารายงานให้ฟังเด้อจ้ะ อืม สิมารายงาน สิมาอัปเดต ก็สิมีอิหยังเข้ามาในชีวิตข้อยใหม่ๆจ้ะพี่น้อง อืม ณ ช่วงนี้เนาะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่าง แล้วจะมาอัปเดตสู่พี่ๆน้องๆฟังนะจ๊ะ มาเจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกการรับชม ทุกการติดตามจ้า